ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาที แล้วเขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 298 คฤหาสน์สิงห์ไพ่สือ <laughs> สองสามวันนี้เธอหาเงินได้ก็ไม่บอก แถมยังหลอกให้พ่อเธอเลี้ยงลูกสาวคนอื่นอีก นิ้วมือของเหลียนเอ๋อน่ะ ถูกฉิงเจิ้นเจิ้นตัดทิ้ง เรื่องนี้ควรคิดบัญชีกับกู้กุ้ยจาง ยิ่งไปกว่านั้น การจะทำอะไรในบ้านหลังนั้น ฉันก็จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากคุณนายสี่ ใช่แล้วชิงเจาของฉันน่ะ ยุติธรรมและฉลาดที่สุดเลย วันนี้ฉันจะลงครัวทำอาหารให้เธอเป็นรางวัลนะ อาเสี่ยว ไปซื้อหอยตลับมาหน่อย วันนี้ฉันทำไข่ตุ๋นหอยตลับ ได้ค่ะท่านนายพล เด็กสาววัยรุ่นอย่างนี้มาทำอะไรในคฤหาสน์นายน่ะ เธอหึงอีกแล้วเหรอเนี่ย วางใจ เขาก็เป็นแค่ลูกสาวของอาจูเหมือนกับน้องสาวฉันนั่นแหละ เขาบังเอิญมาช่วยงานฉันน่ะ หมอนี่น่ารำคาญจริงๆใครหึงนายกันยะ ไข่ตุ๋นหอยตลับมาแล้ว นี่ เธอรีบลองชิมดู ว่าของที่ฉันทำอร่อยกว่าที่บนเรือนั่นหรือเปล่า แน่นอนว่าทำอร่อยมาก แต่ว่า นายก็เลิกลูบหัวฉันสักทีได้ไหมอะ หัวฉันมันไปหมดแล้วรู้ไหม เออ แต่ฉันล้างมือแล้วนะฮะนี่นายจะทำอะไรยะ <laughs> เวลาเธอกินแก้มของเธอหน้าบีบ เหมือนกระรอกเลยอะ ท่านนายพลทั้งรักและหลงคุณกู้มากเลยนะเนี่ย ใครใช้ให้นายมาดึงแก้มฉันกันยะ โอ้ยเบาๆหน่อยสิ เขาเป็นผู้ชายที่ดีจริงๆ ฉันละอิจฉาคุณกู้จัง อาเซียว อย่ากินแต่ข้าวสิ กินกับข้าวด้วย ทราบแล้วค่ะท่านนายพล เหมือนหล่อนมีบางอย่างผิดปกติในห้องครัว นี่อาเซียว จานใบนั้นลูกล้างเสร็จละไปแล้วรอบหนึ่งนะ ทำไมยังใจลอยอีก เป็นอะไรหรือเปล่า แม่คะ แม่มีเงินไหมคะ อาเสี่ยว เงินไม่พอใช้เหรอ หรือว่าคนบ้านนั้นไม่มีกับลูกน่ะ บอกแม่ไหมนะ เปล่าค่ะ พวกเขาดูแลดีมาก แม่คะ เดี๋ยวหนูต้องออกไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง หนูไปก่อนนะคะ คุณเว่ย มาแล้วเหรอคะแต่ คุณกู้ทำไมถึงเป็นคุณล่ะ ถ้าเธอยังไม่อยากถูกยิงตาย ก็บอกความจริงมาซะ ใครส่งเธอมา คุณกู้ นี่คุณจะทำอะไร ฉันแค่มาเยี่ยมเพื่อนเก่านะ เพื่อนเก่างั้นเหรอ เพื่อนเก่าของเธอแซ่ไว้ได้งั้นเหรอ ฉันเตือนไว้เลยนะทางที่ดี ก็คิดก่อนพูด ฉันไม่รู้ว่าลูกกระสุนปืนของฉันจะเข้าส่วนไหนของเธอนะ คุณกู้ขอร้องนะคะ อย่าบอกกับแม่ แล้วก็ท่านนายพลเลยนะคะ ฉันบังเอิญเจอกับคุณเว่ยชิงเจีย เขาเพียงต้องการให้ฉันบอกที่อาศัยปัจจุบันของท่านนายพล เธอไม่กังวลเหรอว่าเขาจะทำร้ายท่านนายพลนะคฤหาสน์ตระกูลสือเป็นที่อยู่ของท่านนายพล ไม่ค่อยมีใครรู้ เธอกล้าบอกคนนอกได้ยังไง ไม่หรอกค่ะ คุณเว่ยชอบท่านนายพล เริ่มชอบและสนใจฟังเรื่องของท่านนายพลมาตั้งแต่เด็กแล้ว เขาไม่ทำร้ายท่านนายพลหรอกค่ะ คุณกู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ร้อนเงิน ร้อนเงินงั้นเหรอ ฉันมีลูกไม่ได้ แม่สามีก็เลยไม่แยแสฉัน ทรัพย์สินก่อนแต่งงานของฉัน ก็อยู่ที่สามีหมด คุณกู้ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ ฉันต้องการเงิน ฉันอยากจะหย่าและหนีไปค่ะ ยื่นมือออกมา ฉันจะจับที่ประจรของเธอ ที่ประจร คุณมีทักษะด้านการแพทย์เหรอคะ เธอไปถามคนในเมืองก็ได้ กู้ชิงโจวอย่างฉัน ถูกพวกเขาเรียกว่าหมอหญิงเทวดา แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เธอห้ามบอกใครว่าฉันอยู่ที่คฤหาสน์ของท่านนายพล ส่วนอาการป่วยของเธอ ฉันจะเป็นคนรักษาเอง จริงเหรอคะ คุณจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ฉันใช่ไหม แม่คงไปโวยวายที่บ้านนั้นแน่ เป็นอย่างนั้นแล้วคนอื่นจะรู้ว่าฉันมีลูกไม่ได้ ฉันกลัวขายหน้านะคะ ก็ต้องดูความประพฤติของเธอก่อนนะ ครับในอย่างนี้อีกแล้วครับตอนที่ 299 คฤหาสน์เก่าของสิงห์ไพ่สีหยุดก่อนครับ คฤหาสน์ท่านนายพลไม่อนุญาตให้คนเข้านะครับ จุดประสงค์ที่ฉันกลับมาที่เมืองเย่เฉินไม่ใช่เพื่อมาหามู่ซื่อ ถึงพวกเขาจะเป็นท่านนายพลเหมือนกัน แต่อำนาจของมู่ซื่อมีน้อยกว่าเขาอยู่มาก ฉันแซ่เว่ยมาหาท่านนายพลสื่อค่ะ เขารู้ความหมายของฉันค่ะ ฉันหมายถึงท่านนายพลสิงห์เพ่ยสือนะคะ สิงห์เพ่ยสือ เขาต่างหากล่ะที่เป็นปลาใหญ่ที่ฉันอยากจะตกมากที่สุด ในที่สุดครั้งนี้ฉันก็หาวิธีเข้าใกล้เขาได้แล้ว ทำไมถึงเป็นเธอ โม่ซื่อไปทำอะไรที่นี่นะ ปิดเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วกัน จือหยวนนี่เป็นคฤหาสน์ของนาย ฉันได้รับจดหมายแปลกๆให้มาที่คฤหาสน์ท่านนายพล ฉันอยากรู้ว่าใครกันที่แท้ก็เป็นนายนี่เอง หล่อนกำลังโกหกอยู่นี่แน่ จือหยวน บ้าที่สุด อาเซียบอกว่าที่นี่เป็นคฤหาสน์ของสีเพ่ยสือไม่ใช่เหรอ แล้วโม่ซื่อมาทำอะไรที่นี่ล่ะ จือหยวน นายไม่สนใจฉันเหรอ ขอร้องล่ะ ช่วยพูดอะไรหน่อยเถอะ จะให้ฉันพูดอะไร จะให้ฉันพูดว่าทำไมเธอถึงนัดพี่ฉันในเวลาเดียวกันน่ะเหรอ เขารู้แล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะ แผนของฉันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนี่ ก็แค่ให้นายเอาเอกสารมาให้ฉัน ทำไมต้องทำหน้าบูดหน้าบึ้งด้วย ยังเสแสร้งอีก เห็นอยู่ว่านายก็นายทหารคนสนิทก็ช่วยได้ แต่กลับหลอกใช้ฉันมาน่ะ ต้องทำอย่างนี้นายถึงจะเห็นธาตุแท้ของเธอใช่ไหมล่ะ ในปีนั้นที่หล่อนเป็นแฟนนายนะหล่อนมาสารภาพรักกับฉัน แต่ฉันปฏิเสธไป ยังไงหล่อนก็ยินยอมมากับฉันนะ คฤหาสน์หลังใหม่ของสิงห์ไพ่สือสมแล้วกับที่เป็นเจ้ามานะของฉัน เป็นเรื่องที่เหมือนที่เธอคาดการไว้เลย เว่ยชิงเจียที่เป็นดาราอันดับหนึ่งคนนั้นทำผิดต่อพวกนายสองพี่น้องนะ ช่วงนี้หล่อนคงไม่กล้ามากวนใจอะไรพวกนายไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ฉันว่านี่ก็น้อยเกินไปสำหรับเขานะ ฉันเห็นอาเซียวเป็นน้องสาวแท้ๆ แต่เว่ยชิงเจียมาหลอกปั่นหัวอาเซียวอย่างนี้ได้ยังไงกัน ฉันควรยิงเธอตายไปเลยไหม เว่ยชิงเจียคนนั้นน่ะ รู้จักแต่การฆ่าคนหรือไงนายน่ะ หล่อนแค่อยากจะจีบนาย ไม่มีโทษถึงตายหรอก อย่าฆ่าคนแบบไร้เหตุผลแบบนี้สิ ถ้าไม่พูดแบบนี้เธอจะละจากงานมาเพื่อจับตาดูฉันได้ไงล่ะเนาะ ชิงโจวของฉันมีความสามารถ ยิ่งเหมือนกับเป็นคุณภรรยามากขึ้นไปอีก กะล่อนจังนะ จากนี้ไปอย่าเรียกฉันว่าคุณภรรยาอีก เข้าใจแล้วครับคุณภรรยา ไม่กี่วันหลังจากนั้น กู้ชิงโจวไปเข้าร่วมงานแต่งของถานเหวินซิ่วที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของลั่วฉุยเหยียน เจ้าบ่าว สิงเซิน ถานเหวินซิ่ว ลูกพี่ลูกน้องของลั่วฉุยเหยียน ลูกพี่ลูกน้องของฉันรู้จักกับเจ้าบ่าวที่ชื่อสิงเฉินคนนั้นตอนที่เธอไปเรียนอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าจนและยังถูกนักเรียนแลกเปลี่ยนคนอื่นดูถูก เขาเลยถูกคนอื่นตั้งฉายาว่าไอ้แมลงสาบ มีแต่พี่ฉันที่มองเขาต่างออกไป พี่ปกป้องเขามาโดยตลอด ถึงขนาดที่ว่าขอร้องให้เราออกเงินเพื่อจัดงานแต่งงานให้กับพวกเขา ตระกูลถานสู่ขอลูกบ้านเธอ แล้วทำไมพวกเธอต้องออกเงินด้วยล่ะ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วฉันก็โกรธแทนพี่ขึ้นมาเลยล่ะ ลุงเขยเป็นคนขี้งกมาก ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมออกเงินให้พวกเขาจัดงานแต่งงาน ในตอนที่ฉันเพิ่งเกิด เขาก็อยากจะขายพี่ฉันให้กับบ้านฉือเลี้ยงดูเพื่อแต่งงานกับตระกูลนั้น เพราะว่าบ้านฉันเขาห้ามเอาไว้ และออกเงินเลี้ยงดูพี่จนเติบใหญ่ ดังนั้นงานแต่งครั้งนี้พี่เลยไม่ได้เชิญลุงเขยมางานแต่งงาน แย่แล้ว นี่มันพูดถึงเสือเสือก็มาชัดๆ ตาลุงนั่นมาได้ไงเนี่ย ไอ้คนแซ่สิง มาขอแต่งงานลูกสาวฉันฟรีๆได้ยังไงกันวะ ฉันบอกให้นะ ยังไงอย่างน้อยก็ต้องมีบ้านหลังหนึ่งรถหนึ่งคัน เพื่อเป็นสินสอดเฟ้ย ก็เอาทองมาให้ฉัน5 แท่ง เอาให้ฉันก่อนเลย <laughs> เขาทำมากเกินไปแล้วนะ ฉันจะไปช่วยด่าเขาเอง ยายง่อยอย่ารีบร้อนอะไร อย่ามาขวางฉันนะสิงไพ่สือนายมาได้ไงเนี่ย ฉันก็แค่มาดูอะไรสนุกๆน่ะผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่300เธอดูทางนี้สิ หัวหน้ารัฐบาลเมืองหนานสือ หูทงเสียน คุณนายหู คุณนายหูเหรอ ในขณะที่ประธานาธิบดีและสมาชิกคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่หูทงเสียนก็มีอำนาจอยู่ตลอด หูทงเสียนเป็นรัฐมนตรีการคลัง เขาควบคุมเศรษฐกิจทั้งหมดของฝ่ายเหนือของประเทศ ยิ่งกว่านั้นคือพ่อของสิงเฉิน พ่อมาสายนะครับ ขอโทษนะ เงินค่าแต่งงานพ่อจะออกให้เองเป็นการชดใช้ให้แล้วกัน นี่ลูกสาวฉันแต่งกับลูกชายท่านหูเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณที่ดูแลตัวแสบมาตลอดนะครับ เราจะให้ของขวัญตอบแทนคุณภายหลังนะครับ ครับผม นั่นมันฮองเฮาเหรอ คุณนายหูดูขาอ่อนแรงไปงั้นเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนว่าพวกเขากำลังโค้งคำนับให้ฉันเลยอะ ไม่ใช่ลู่เฉวยเหยียน แต่คุณหูกำลังมองชิงโจวอยู่ คุณนายหูเป็นอะไรไปนะ แม่เขาเป็นอะไรไป เธอเหนื่อยจากการนั่งเรืองั้นเหรอ เออค่ะ ฮองเฮายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ไม่ ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนี่ ไม่ใช่เขา เออ แม่แค่เพลียๆนะจ๊ะ พาแม่ไปพักหน่อยสิ เออครับ งั้นสิงเฉินก็เป็นลูกชายของมหาเศรษฐีงั้นเหรอ แล้วทำไมเขาต้องแสร้งเป็นคนจนด้วยล่ะ ท่านหูชงเสียนกับคุณนายมีลูกด้วยกัน5 คน แต่มีชีวิตรอดอยู่แค่คนเดียว หมอดูแม่นมากคนหนึ่งบอกว่าเขาต้องเลี้ยงดูคนนั้นอย่างยากจน นายน้อยหูเป็นคนเงียบๆ ตอนเรียนอยู่ต่างประเทศไม่เคยโอ้อวดทำตัวหรู ก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้กับตัวเอง อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไม่ว่าสิงเสินจะรวยหรือจนพี่ของลั่วฉุยก็ไม่ทิ้งเขา ความรักความสัมพันธ์ของเขาพวกเขานี่น่าอิจฉาจังเลย ไม่ต้องอิจฉาไปหรอก รอให้เธอเรียนจบ ฉันก็จะพาเธอหนีไปจากเมืองเย่เฉิน แล้วก็แต่งงานกับเธอ การแต่งงานน่ะมันเป็นเรื่องง่ายๆซะที่ไหนกัน นายไม่เคยขอแต่งงานอย่างเป็นทางการเลยนะ ฉันไม่ตอบตกลงด้วยหรอก ใจร้อนเหรอ วางใจเถอะ ฉันจะจัดงานแต่งงานให้เธอแบบไร้ที่ติแน่นอน วันต่อมา พี่ว่านซิ่วคะ พี่เพิ่งแต่งงานไปเมื่อวาน ทำไมถึงอยากพบฉันล่ะคะ ได้ยินมาว่าเธอรู้เรื่องการแพทย์ ฉันไม่อยากให้พ่อตาแม่ยายรู้อาการป่วยของฉัน ฉันเลยฉวยโอกาสตอนที่พวกเขาไปไหว้สุสานที่หลินไห่เพื่อมารักษาดูอาการกับเธอน่ะ สุสานหลินไห่งั้นเหรอ เมื่อวานคุณนายเหมือนกับว่าดูแปลกๆไปเพราะฉัน แล้ววันนี้ก็บังเอิญไปที่ฝังศพของคุณตาที่สุสานหลินไห่อีกเหรอ หรือพวกเขาจะรู้จักกันนะ ที่จริงแล้วนางเอกเป็นใครกันแน่ เป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาจริงๆนะเหรอ หรือว่าเธอจะเป็นถึงเจ้าหญิงกัน นั่นน่ะสิ เรื่องจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามชมแล้วค่ะทุกคน แล้วความรักของนางเอกและสิงไพ่ซือ จะไปกันได้ยืดยาวถึงขนาดไหนกัน และจะจบลงอย่าง happy ending หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ